วิธีดูเลขบัญชีธนาคารกสิกรไทยผ่านแอป ให้เราเข้าแอป K PLUS ได้เลยครับ เข้ามาแล้วกดธุรกรรม จากนั้นนะครับก็ใส่รหัสหรือว่าสแกนลายนิ้วมือนะครับเพื่อเข้าหน้าธุรกรรมได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามากด My Account จากตรงนี้นะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีเลขบัญชีให้เราได้คัดลอกแบบนี้นะครับ เราก็กดคัดลอกได้เลยครับ เมื่อคัดลอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราไปวางตรงไหนก็ได้นะครับ ที่เราสะดวกได้เลยครับอาจจะตัวอย่างนะครับเบนจะวางในแชทนี้แล้วกันนะครับ ก็กดวาง เมื่อวางเสร็จแล้วนะครับ มันจะแสดงเป็นเลขบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับของเรา สิบ ตัว ขึ้นอยู่แบบนี้ให้เราได้ใช้งานเลยครับอ่าหรือว่าเราจะกดส่ง เพื่อนำไปใช้งานต่อก็ได้นะครับ ก็วิธีง่ายๆแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูเลขบัญชีธนาคารนะครับของตัวเองผ่านแอปนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในแอป K PLUS ได้เลยครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ